นิยายเสียงเรื่องคุณสามีโตสักทีเถอะครับ บทที่ 16 ช่วยด้วย นั่นคือข้อความที่อินทรชิตส่งเข้าไปในกลุ่มสนทนาของก๊วนเพื่อนพ้องเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ทุกคนตกอกตกใจแย่งกันตอบว่าอินทรชิตเป็นอะไรด้วยความเป็นห่วง ทว่าหลังจากคนส่งข้อความขอความช่วยเหลือ อธิบายความเป็นมาของสถานการณ์ชีวิตจบ เพื่อนทั้งหลายกลับแปรพัก จากเป็นห่วงเป็นใยย้ายฝั่งไปสมเพชเวทนาทันที จนกระทั่งตอนนี้คนทั้งสี่มานั่งสุมหัวกันที่ร้านอาหารเจ้าประจำเพื่อปรึกษาหารือเรื่องที่เกิดขึ้น และช่วยอินทรชิตแก้ไขปัญหา ทำไมมึงไม่ดูตัวเองดีๆก่อนกลับบ้านวะ สินสมุทรชี้นิ้วไปจ่อหน้าเพื่อนรัก อยากจะขำท่าทางหมาหงอยของอินทรชิตตอนนี้เต็มทน แต่จำใจต้องกลั้นเอาไว้กลัวแหกปากหัวเราะไปเพื่อนตนจะร้องไห้โฮออกมา ใครจะไปคิดวะ กูกำลังอารมณ์ดีเพราะเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย จะได้เดินหน้าเรื่องพร้อมแบบไม่มีอะไรค้างคาใจ เลยรีบกลับบ้านไปไม่ได้เข้าห้องน้ำหรือแวะที่ไหนเลยด้วยซ้ำคนกำลังเศร้าค่อยๆเล่าความเป็นไปของเรื่องชีวิตรักสุดแสนรันทดของตน ก่อนที่เขาจะออกมาหาเพื่อนเพื่อปรับทุกข์ ด้วยที่ว่าคนสวยขาของอินทรชิตเอาแต่หลบหน้าไม่ยอมสบตากันครึ่งค่อนวันแล้ว พอเดินตามก็โดนสายตาเย็นชาแบบที่ว่าฆ่าคนได้ส่งให้อยู่ตลอด จะเข้าไปอธิบายแต่ตนก็ยังเป็นคนที่มีชนักติดหลัง พรณรัตน์คงไม่ยอมเข้าใจโดยง่าย ภาพลักษณ์ก่อนหน้าที่ภรรยาเห็นมาตลอด ก็ไม่ได้ทำให้ดูน่าไว้วางใจหรือน่าเชื่อถือเลยสักนิด หากไปอธิบายคงได้ถูกหาว่าแก้ตัวน้ำขุ่นๆแน่นอน คนสวยขาของเขาเหมือนใครซะที่ไหน เป็นเหตุเป็นผลแบบที่ว่าหากจะอธิบายอะไรก็ต้องมีหลักฐานมาวางไว้ให้เห็นกันจะๆตาอะไรทำนองนั้น ดูทำหน้าเข้าสิเว้ย เหลือจะเชื่อเลย ใครจะไปคิดว่าคนเสเพปากหมาด่าเมียอยู่หลัดๆจะมาซึมเป็นส้วมเพราะเมียโกรธแบบเนี้ย <laughs> ทิศกรยิ้มหยันจนจมูกบานใส่เพื่อนรัก เห็นแบบนี้แล้วก็นึกย้อนไปเมื่อ2 เดือนก่อน อินทรชิตยังด่าเมียเปล่าๆแล้วไงคราวนี้มาคร่ำครวญหาเขาเพราะแค่เรื่องเข้าใจผิดแบบคู่รักดาษดื่นทั่วไปได้กันละ อินทรชิตเอ่ยขัดทันที แล้วไง กูเปลี่ยนใจชอบเขาไม่ได้เหรอ แหมชอบเต็มปากเต็มคำเลยนะ ว่าแต่จะมาบอกพวกกูทำไม ไปบอกพี่พร้อมนู่น รัชตะเบ้ปากมองบนใส่เพื่อน มันใส่ไอ้เพื่อนตัวดีที่กลืนน้ำลายตัวเองได้หน้าตาเฉย แล้วเขาอยู่ให้กูบอกไหมเล่า หน้ากูเขายังไม่อยากจะมองเลยตอนเนี้ย มึงจริงจังมากใช่ไหมเนี่ย ฮะไอ้ไทย สินสมุทรย้ำ เอาเข้าจริงก็ไม่กล้าแน่ใจตัวเพื่อนของเขาเท่าไหร่นัก คนที่เล่นสนุกกับคู่ขาไปวันๆ มันเปลี่ยนกันได้ง่ายขนาดนี้เชียว เมื่อดูว่าเพื่อนจะไม่เชื่อตนอินทรชิตจึงเอ่ย จริงจังมาก กูไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะมองกูยังไง แต่กูรู้ตัวกูว่ารู้สึกยังไง มึงเคยรู้สึกเห็นอนาคตที่ดีของตัวเองตอนอยู่กับใครสักคนปะ กูเห็นตอนที่กูอยู่กับพร้อม เชี่ยแม่งถ่ายละครอยู่เหรอ ขนลุกสัตว์ ทิศกรมองหน้าเพื่อนเห็นว่ายิ้มละมุนออกมาในขณะเอ่ยบทหวานเลี่ยนก็ทำเอาเขาตัวสั่นขนชันขนตั้ง ไม่รู้พวกมึงเชื่อไหม แต่ตอนนี้กูไม่คิดว่าจะมีใครดีไปกว่าพร้อมแล้วจริงๆ พวกมึงคิดดูนะ ขนาดตอนนี้พร้อมอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกู กูยังอยากใช้ชีวิตไปกับเขาเลย ยังไงซะต่อให้เขาไม่ชอบกูก็เหอะ แค่กูมีพร้อมอยู่ในชีวิตก็พอแล้ว นี่คือคนที่มึงเคยด่าสารพัดเลยนะไทย ไอ้เชี่ยกูควรมอบรางวัลคนกลืนน้ำลายดีเด่นให้มึงนะเนี่ย รัชตะปรบมือแปะๆด้วยความคาดไม่ถึง ไอ้เวรนี่นี่ ก็ตอนนั้นกูยังไม่รู้จักเขาดี แล้วชีวิตกูก็ใช่ว่าจะไว้ใจใครได้ง่ายๆ อินทรชิตฟาดมือรัชตะที่ตบแปะๆอยู่ทิ้ง เรื่องก่อนหน้านี้เขาก็เสียใจที่ตัวเองทำตัวหมาไม่รับประทานใส่ภรรยา ทว่าที่ทำไปก็เพราะกลัวและอยากป้องกันตัวเอง ด้วยที่ว่าเขาก็เจอคนหน้าไหว้หลังหลอกมาเยอะ กลัวพร้อมจะเป็นคนที่ครอบครัวสั่งมาให้กอบโกยของของเขาไป ถึงแม้ตามจริงพรณรัตน์จะโดนครอบครัวบงการอยู่ตลอดอย่างที่คิดไว้ แต่เจ้าตัวกลับบริสุทธิ์ใจ บอกอยู่เสมอว่ามาเพื่อแย่งทุกอย่างไปจากอินทรชิตถ้าเขาไม่หวงแหนมันไว้ และการกระทำนั้นของพรณรัตน์ก็กลายเป็นแรงผลักดันให้เขากระตือรือร้นที่จะรักษาของของตัวเอง แม้พรณรัตน์จะเข้ามาเพื่อแย่ง แต่ในเวลาเดียวกันก็เข้ามาเพื่อสอนเขาให้รู้จักการโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะแบบนั้นเขาถึงอยากให้อนาคตมีพรณรัตน์อยู่ข้างๆ ต่อไป และตลอดไป ก่อนจะมาทำเป็นพูดดีมึงไปเคลียร์ปัญหาเรื่องรอยลิปกลอสอะไรนั่นก่อนเถอะ สินสมุทรขัดบรรยากาศทำเอาอินทรชิตกลับมาหน้าหงอยเหมือนเดิม กูจะทำไงดีวะ เขาไม่อยากจะเห็นแม้แต่หน้ากูด้วยซ้ำ อุตส่าห์ไปเคลียร์ปัญหาเรื่องคลาคสังแล้วแท้ๆ <laughs> เขาเรียกกรรมตามสนองเว้ยไอ้ลูกหมา ทิศกรยิ้มสนุก ไอ้ทิศหุบปากไปเลยมึงอะ ทว่าจู่ๆทิศกรเหมือนฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ แต่ถ้ามองอีกมุมที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณพร้อมเขาหึงมึงไม่ใช่เหรอวะ และเพราะคำพูดนั้นอินทรชิตถึงกับชะงักค้าง คล้ายคนเพิ่งตื่นรู้อะไรสักอย่าง พระเจ้าช่วย ใช่เลย ท่าทีแบบนั้นของภรรยามันหึงกันชัดๆไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงไม่นึกแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ กูก็เห็นด้วยนะ ถ้าถึงขนาดทิ้งผ้ากันเปื้อนที่เช็ดลิปกลอสออกจากนิ้วลงถังขยะแล้วเดินหนีถ้าคนไม่คิดอะไรเขาคงไม่เป็นขนาดนี้หรอกมั้ง และชะตาเสริมนั้นยิ่งทำให้อินทรชิตหน้าตาสดใสขึ้น เขาหึงกู กูว่าใช่ พร้อมหึงกูแน่ๆ อินทรชิตจากเศร้าๆอยู่ระบายยิ้มออกมาเสียอย่างนั้น ไอ้นี่ผีเข้าเหรอวะ ยิ้มสยองชะมัด ไอ้ทิศมึงก็อย่า shot feel เพื่อน ไอ้นี่นี่ พวกมึงนี่ก็จริงๆเลย พอก่อนเลิกไร้สาระ รีบหาวิธีง้อพี่พร้อมให้มันก่อนเถอะ ไอ้ไทย ต่อให้มึงรู้ว่าเขาหึงแต่ยังหาวิธีง้อไม่ได้ เขาก็จะโกรธมึงไปแบบนี้ต่อเรื่อยๆ รู้ใช่ไหม รัชตาตบไหล่เรียกสติอินทรชิตไปฉาดใหญ่ เห็นว่าดีใจจนทำหน้าสยองก็เริ่มจะกลัว เพื่อนเขาเป็นพวกโรคจิตนั่นก็รู้ แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ พวกมึงแม่งชอบขัดกู แต่กูก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละว่าต้องทำไง กูแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวพร้อมเลย ชอบไม่ชอบอะไรกูไม่รู้เลยสักอย่าง น่าสมเพชว่ะ สมควรแล้วที่เขาจะโกรธ สินสมุทรทับถม แต่พร้อมก็ไม่รู้เรื่องของกูเหมือนกันนะมึง ยังจะมาพูดอีก พอพอพวกมึงช่วยกูก่อน กูมืดแปดด้านมากตอนเนี้ย อินทรชิตวาดมือกุมขมับตัวเอง นึกไปถึง3 วันก่อนหน้าก็รู้สึกเศร้าขึ้นมา กลัวว่าเพราะเรื่องนี้เมียจะไม่ให้ปู้ยี่ปู้ยำอีก ยังไม่ทันได้เริ่มกันดีๆ ความสัมพันธ์ก็จะพังซะแล้ว เรื่องแม่งเกิดตรงไหนก็ต้องแก้ตั้งแต่ตรงนั้นปะวะ และแล้วสินสมุทรก็เอ่ยขึ้น ทุกคนหันไปมองทันทีแม้จะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เขาเสนอมาก็ตาม เอาแบบนี้แล้วกัน จองร้านอาหารเลย ฮะ ไม่รู้ว่ามือไม้อ่อน หรือเพราะอารมณ์ร้อนจนลุกลนพนรัตน์ที่กำลังทำงานบ้านจับโน่นจับนั่นทีของล่วงของหล่นไปซะหมด เสียงดังขนาดที่ว่านุชลีเดินละล้าละลังอยู่ข้างๆ เพราะทำอะไรไม่ถูก คุณพร้อมคะเป็นอะไรไปทำไมดูอารมณ์ไม่ดีเลยล่ะคะ ไม่มีอะไรครับ พร้อมแค่ไม่สบายตัวนิดหน่อยนะ ถ้าเอาตามความจริงน่าจะบอกว่าไม่สบายใจมากกว่า3 วัน 3 วันที่ยอมให้กกให้กอดให้หอมให้จูบ มันไม่มีความหมายกับอินทรชิตเลยหรือไง วันต่อมาถึงได้หนีไปนัวเนียอีหนูคนอื่นจนลิบเลิบปากมาแบบนั้นน่ะ3 วันมันคงไม่พอสินะ หรือเพราะ3 วันได้จากพนรัตน์ไปแค่คนเดียวเลยเบื่อขี้หน้า ไม่อิ่ม ไม่หนำใจ ไม่สาแก่ใจ เลยต้องไปหาคนอื่นเพื่อลืมหน้าภรรยาพอแก้เลี่ยนน่ะ เฮ้ย มันน่านัก จะไปเอากับใครที่ไหนก็ไปซะสิ ทำไมยังเสนอหน้ากลับมาทำออดทำอ้อนกันอีก ทั้งยังเอาปากเปื้อนลิปกลอสฉ่ำนั่นมาพูดจาหยอกล้อ มันไม่หยามหน้ากันไปหน่อยหรือไง ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเช็ดออกให้ดีๆหรอกนะ อยากจะเอาน้ำร้อนสาดใส่มากกว่าด้วยซ้ำ น่าโมโห น่าโมโหจริงๆเลย หรือเพราะพนรัตน์ไม่ให้ทำพันธะเลยไม่พอใจกัน ถึงได้หนีไปหาคนอื่นแบบนั้นน่ะ พอคิดได้ดังนั้น ฝ่ามือเรียวก็ได้แต่ลูบๆที่ผิวคอของตัวเอง ก็มันทำไมล่ะ ในเมื่ออินทรชิตไม่ได้นึกอยากจะมีตนแค่คนเดียว การที่ตนไม่ให้ทำมันผิดตรงไหนกัน แต่งงานกันมาก็ไม่ใช่เพราะรักใคร่สมัครใจซะหน่อย ตราบใดที่อินทรชิตยังไม่พอ และเราสองคนยังไม่ได้รักกันหรือมีใจให้กัน รอยพันธะก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเด็ดขาด ไม่มีทางซะหรอก แล้วนี่หายไปไหนอีกก็ไม่รู้ เดินตามอยู่หนสองหนก็หายซะแล้ว แถมยังไม่พูดอะไรอีก เอาแต่เดินดักหน้าดักหลัง ส่วนตอนนี้ถ้าให้เดาคงหนีไปหาอีหนูชู้รักนับ10 คนแล้วกระมัง ฮะ คุณพร้อมคะแย่แล้วค่ะ เสียงหวีดแวนคุ้นเคยเรียกให้พรณรัตน์ที่ก้มๆเงยๆทะเลาะกับเครื่องดูดฝุ่นอยู่หันไปหา คุณเลนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ พรณรัตน์วางมือจากการทำความสะอาดหันไปยกมือห้ามทับเลขาสามีที่ทำหน้าตื่นวิ่งกระหืดกระหอบมาใกล้ แย่ค่ะ แย่มากๆเลยค่ะ อะไรครับใจเย็นๆค่อยๆอธิบายนะ เฮ้ย คือว่ามีคู่ค้ารายใหญ่ขอนัดคุยกับคุณไทยเย็นนี้ค่ะเขาแจ้งว่าเรื่องสำคัญมากๆต้องการเจรจาด่วนเลยตอนนี้ทางนั้นกำลังประชุมอยู่ค่ะเดี๋ยวเสร็จคงมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารที่คุณเขาจองไว้เลยค่ะ <sighs> เลนินพูดไปด้วยหอบหายใจไปด้วยแบบที่ว่าหมดมาดคนสวยเหลือแต่เย็บเพิงหัวกระเซิงไม่คีบลุก แล้วคุณเลนแจ้งคุณไทยหรือยังครับ ติดต่อไม่ได้เลยค่ะไม่สิต้องบอกว่าตัดสายทิ้งมากกว่าค่ะคุณพร้อม ว่าแล้วเชียวพรณรัตน์มองบนไปทีเพราะคำตอบจากปากเลนินนั่นตนคิดเอาไว้แล้ว เฮ้ยเพราะแบบนั้นแหละค่ะเลนเลยอยากให้คุณพร้อมไปหาไม่สิไปลากหัวคุณไทยไปหาคู่ค้าด้วยกันกับเลนค่ะเพราะเลนคงไปคนเดียวไม่ไหวรายนั้นน่ะถ้าไม่ชักแม่น้ำ108สายไปคุยแล้วก็ไม่ยอมมาแล้วค่ะ สาวเจ้าว่าด้วยท่าทีเหนื่อยใจถึงจะดู overacting ไปหน่อยแต่พรณรัตน์ไม่ได้เอะใจเลยสักนิด แล้ว คุณเลนคิดว่าพร้อมจะไปตามเขาได้ยังไงล่ะครับ ฮะป่านนี้คงอีอออยู่กับกิ๊กละสิไม่ว่าใครอยากจะไปตามตัวกัน พรณรัตน์ได้แต่แอบแขวะอยู่ในใจ ได้สิคะถ้าเป็นคุณพร้อมต้องทำได้แน่คุณเคยทำได้ครั้งหนึ่งแล้วนี่นะ อ๋อ มันก็จริงถ้าหาเหตุผลกับข้อเสนอดีๆไปยื่นให้อินทรชิตหน่อยคงยอมละมั้ง แต่พอไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนี่สิครับวันนี้เขาไม่มีงานที่ไหนด้วย อ๋องั้นไปที่ที่เขาเคยชอบไปบ่อยๆดีไหมคะเพื่ออยู่ที่นั่นนะคะ พรณรัตน์ขมวดคิ้วเล็กน้อยรู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเลนินย้ำคำว่าเคยชอบหนักแน่นมาก ไปกันค่ะคุณพร้อมด่วนๆเลยอ๋อครับครับ เลขาสาวไม่รอให้เวลาไหลไปเปล่าลากถูภรรยาเจ้านายออกจากบ้านทันที พรณรัตน์กรอกตามองบนรอบสองหลังเห็นว่าสถานที่ที่เลขาสามีพามาคือที่ไหน คลับที่รวบรวมเด็กๆโอเมก้าเบต้าไว้คอยปฏิบัติปนเปื้อคู่ขาพวกขี้เหงานี่เอง นี่น่ะเหรอที่ที่อินทรชิตเคยชอบมาบ่อยๆนึกไปแล้วก็ขัดใจชะมัดเลย พรณรัตน์ไม่ได้นึกรังเกียจคนทำงานนี้หรอกนะแต่มันไส้สามีซะมากกว่าที่ขนาดตอนแต่งงานกับตนแล้วยังมีหน้าหนีมากกมากอดเด็กพวกนี้ไม่รักษาน้ำใจถ้าเจอหน้าพ่อจะฟาดเขาให้ด้วยหน้าแข้งสักสองทีเลยคอยดูมันน่าโมโหนัก ที่นี่แหละค่ะคุณพร้อมเราเข้าไปหาคุณไทยกันดีกว่านะคะแต่คุณพร้อมนำนะคะ แม้อุตส่าห์พาตนมาถึงที่นี่ก็น่าจะนำไปให้สุดทางสิคุณเลนิน พรณรัตน์ทอดถอนหายใจทิ้ง เลนินเดินปลีมาหลบหลังตนในขณะที่ทั้งสองย่างกายเข้าไปในคลับ พอร่างบางๆของโอเมก้าชายกับเบต้าสาวปรากฏตัว เสือสิงกระทิงในร้านก็หันมามองกันเป็นตาเดียว เพราะปกติแล้วคนที่จะเข้าร้านนี้ส่วนมากมักจะเป็นอัลฟาเสียมากกว่า ทว่าก่อนจะโดนจ้องแทะโลมไปมากกว่านี้ สายตาของพนรัตน์ก็ประสานเข้ากับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะอินทรชิตก็เคยพาไปที่บ้านอยู่หน แต่พนรัตน์แค่จำชื่อไม่ได้เท่านั้นเอง คุณ เด็กคนนั้นชี้นิ้วมาที่พรณรัตน์ก่อนวิ่งโล่หายไปในห้องห้องหนึ่งพรณรัตน์มองเลนินที่เกาะแขนตนเสียแน่นราวกับกลัวว่าจะหนีไปหากไม่จับเอาไว้ คุณลูกค้าไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่เหรอคะ พรณรัตน์หลีตามองเบต้าสาวสวยตรงหน้าที่เด็กโอเมก้าคนเมื่อครู่เพิ่งวิ่งไปลากตัวมา ดูจากทรงแล้วคงเป็นอาเจ๊เจ้าของร้าน พอดีว่าผมเป็นภรรยาของคุณอินทรชิตนะครับ ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า พรณรัตน์ไม่รู้นึกคึกอะไร จู่ๆก็กอดอกเชิดหน้าทำท่าทางคลั่นคล้ามในขณะเอ่ยบอกสถานะตัวเอง เรนินที่อยู่ด้านหลังถึงกับลอบยิ้ม ฮะ เป็นภรรยาคุณไทยเหรอคะ คือว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราทำตามเงื่อนไขทุกประการไม่ได้ให้เด็กในร้านเราเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับคุณไทยแล้วค่ะ จริงๆนะคะ วันนี้คุณไทยก็ไม่ได้มาด้วยไม่สิ คงไม่มาอีกแล้วล่ะค่ะคุณ จู่ๆเจ้าของร้านก็ทำตัวลุกลี้ลุกลนโค้งตัวก้มหัวให้ราวกับหวาดกลัวอะไรสักอย่าง จนเป็นพรณรัตน์เองที่ต้องเข้าไปประคองให้หล่อนเลิกทำอะไรแบบนั้น ลูกค้ากับพนักงานในร้านก็เริ่มมองกันเป็นตาเดียว ใจเย็นๆครับ ผมไม่ได้จะมาเอาเรื่องอะไร แค่จะมาถามว่าคุณไทยอยู่ที่นี่ไหมนะครับ ไม่ค่ะ ไม่อยู่แล้วก็คงจะไม่มาแล้วด้วยค่ะ ไม่มาแล้วงั้นเหรอครับ คำบอกเล่าประหลาดทำพรณรัตน์สนอกสนใจ อยากจะรู้ว่าหมายความว่ายังไงกันแน่ คือคุณไทยยกเลิกการเป็นสมาชิกของที่นี่แล้วค่ะ เขาบอกว่าจะไม่มาอีกแล้ว และกำชับว่าไม่ให้เด็กๆของเราไปยุ่งกับครอบครัวเขาด้วย ไม่อย่างนั้นเขาจะฟ้องเรานะคะ เพราะงั้นเราเลยไม่มีทางไปยุ่งกับเขาอีกแน่นอนค่ะ คุณอย่าเอาเรื่องเราเลยนะคะ เจ้าของร้านคว้ามือพรณรัตน์ไปเขย่า ส่งสายตาขอร้องอ้อนวอนคล้ายกลัวพรณรัตน์จะฆ่าจะแกล้งกัน เมื่อวานที่เขามาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะเรื่องยกเลิก membership ค่ะ แต่ของเราดันทำตัวลุ่มล่ามกับเขาไปหน่อย อะไรนะครับ พรณรัตน์หูผึ่งทันทีที่ได้ยินอย่างนั้น คือเพราะเมื่อวานคุณไทยโดนเด็กของเราคุกคามนะคะ เขาเลยผลักล้มจนเอวเคล็ดแน่แต่ตอนนี้เราไม่ให้เด็กเราเข้าไปยุ่งวุ่นวายแล้วนะคะ ยังไงช่วยเห็นใจเราอย่าถือสาเอาความอะไรเราเลยนะคะ ยังไงก็ต้องทำมาหากิน เธอว่าพร้อมหันไปมองเด็กโอเมก้าด้านหลังพอให้รู้ว่าเป็นคนนี้หนุ่มน้อยผงกหัวให้ยอมรับอย่างดีน้ำตาเอ่อคลอเต็มหน่วยคล้ายกลัวพรณรัตน์จะกินกระบาล จริงเหรอครับ พรณรัตน์ประมวลผลคำพูดของหญิงสาวตรงหน้าเธอผงกหัวหงึกงักย้ำหนักแน่น ค่ะเราสัญญาว่าจะไม่ไปยุ่งกับครอบครัวของคุณเพราะงั้นขอร้องละค่ะอย่าเอาเรื่องเราเลยนะคะ เจ้าของร้านว่าย้ำอีกครั้งพร้อมยกมือประนมขึ้นเหนือหัวปลกๆไม่ครับไม่วันนี้ผมมาตามหาคุณไทยเฉยๆใจเย็นๆนะครับผมไม่ได้จะมาเอาเรื่องอะไร เขาไม่อยู่ที่นี่หรอกค่ะฉันสาบานได้เลย ว่าจบก็ดึงมือพรณรัตน์ไปจับเขย่าเขย่าอีกหน ครับ พรณรัตน์เขย่าตอบครู่หนึ่งก่อนหันไปมองเลนินที่ยืนอมยิ้มอยู่ด้านหลังไม่ท้วงไม่ติง คุณเลนเขาอาจจะอยู่ร้านอื่นก็ได้นะครับเราไปบอสมาแค่ร้านนี้ค่ะคุณพร้อมเลนติดต่อให้บอสตลอดเพราะงั้นบอสไม่มีร้านอื่นนอกจากร้านนี้แล้วล่ะค่ะ เลนินเก็บสีหน้าแล้วเอ่ยเสียงจริงจัง พรณรัตน์ได้แต่ทำสีหน้าไม่เข้าใจใส่เลนินยกยิ้มแล้วดึงร่างบางๆของเมียเจ้านายออกจากร้านก่อนโดนอัลฟาที่ไหนฉุดไปเจ้านายตนได้จับหักคอแน่ๆนี่แค่มีพวกอัลฟามาล่าเนื้อจับจ้องเป็นสิบๆลูกตานะถ้าเจ้าตัวรู้เข้าคงไล่ควักทิ้งให้หมด เลนมีเรื่องจะสารภาพกับคุณพร้อมด้วยค่ะ อะไรเหรอครับ ตอนนี้พรณรัตน์สับสนไปหมดรู้สึกเหมือนกำลังเดินตามเกมกระดานหมากของใครสักคนอยู่โดนลากไปโน่นแล้วก็ลากไปนี่ตามสถานการณ์ไม่ทันสักนิดแต่ถึงอย่างนั้นก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจไม่น้อยกับเรื่องที่ได้รู้เมื่อครู่นี้ ตอนแรกที่เลนทำท่าทีไม่ดีต่อหน้าคุณพร้อมนะคะ พรณรัตน์ขมวดคิ้วมุ่นนึกตามสิ่งที่เลนินกำลังจะบอก ทั้งที่พยายามทำตัวเป็นคู่ขาบอสแล้วก็คอยเหน็บแนมคุณพร้อมทำเกินหน้าเกินตาต่อหน้าคุณพร้อมทั้งหมดเป็นเพราะเลนกังวลมากไปเองนะคะ ครับหมายความว่ายังไงเหรอ บอสเหมือนน้องชายคนหนึ่งของเลนรอบตัวเขามีแต่คนไม่จริงใจเชื่อถือไม่ได้ค่ะเราเลยตกลงกันไว้ว่าถ้ามีคนเข้ามาหาเขาในลักษณะแปลกๆเลนจะเป็นคนกรองคนพวกนั้นให้เขาดูว่าคนคนนั้นเข้ามาเป็นคนยังไงกันแน่มันเลยออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ แบบนี้นี่เองหรอกเหรอ ถึงจะรู้อยู่บ้างแล้วแต่การได้ฟังจากปากของเลนินตรงๆแบบนี้ก็ทำให้สบายใจกว่าเป็นไหนๆขอโทษจริงๆนะคะที่เลนทำอะไรแบบนั้นลงไปสุดท้ายพอรู้ว่าคุณพร้อมเป็นคนยังไงเลนก็ละอายใจมากเลยละค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วตอนนี้เราเข้าใจกันดีก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรอครับ เลนมีแฟนแล้วเพราะงั้นเลนกับบอสไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวแน่นอนไม่มีเลยสักนิดค่ะแม้แต่เสี้ยวความคิดเลนก็ไม่เคยนึกเรื่องแบบนี้กับคนอย่างไอ้ไทค่ะจนตอนนี้เลนยังมองมันเป็นน้องรหัสคนหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะคุณพร้อม พรณรัตน์ตาโตหลังได้ยินสรรพนามอินทรชิตที่ออกจากปากเลนิน ก็รู้สึกได้อยู่หรอกว่าสองคนนี้ชอบกัดกัน ดูไปดูมาคล้ายพี่น้องกันจริงๆ คุณพร้อมอย่าเข้าใจเลนผิดนะคะ เจ้าเลนหน้าสาบานเลย ครับ ผมเข้าใจแล้ว ความสบายใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียจนรู้สึกประหลาด อาการปั้นเปื้องขึงขังเพราะสามีลดน้อยลงจนแทบไม่เหลืออยู่ ทั้งๆที่เมื่อเช้ายังโมโหจนหน้ามืด ตอนนี้กลับรู้สึกอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ ด้วยความคิดใหม่ๆ เช่น มองอินทรชิตในมุมใหม่อะไรทำนองนั้น โอเค เคลียร์แล้ว งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ เอ๊ะ อย่าลืมสิคะ เราต้องไปหาคู่ค้ารายใหญ่นะคะ แต่เราต้องไปหาตัวคุณไทยก่อนไม่ใช่เหรอครับ ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณพร้อมเนี่ยแหละไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่ทันเวลา อ๋อ ครับ พรณรัตน์มัวแต่ใจลอยเพราะสับสนจนไม่รู้เลยว่ามาโผล่ที่ร้านอาหารตะวันตกในตึกสูงระฟ้าใจกลางเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่ ทบทวนเรื่องราวในใจเพลินไปหน่อยเลนินก็หอบพาร่างตนมาถึงที่นี่เสียแล้ว จนตอนนี้พรณรัตน์เดินเข้ามาในร้านอาหารตามคำบอกกล่าวของเลนิน เห็นว่าคู่ค้าจองไว้และตอนนี้กำลังนั่งคอยที่โต๊ะแล้ว พรณรัตน์เดินต่อแตกเข้ามาในร้านไม่นาน พนักงานในร้านก็ปรีเข้ามาหาก่อนผายมือเชิญไปในโซนชั้นลอยของร้าน ด้านบนชั้นนี้ร้างคนมีเพียงแผ่นหลังกว้างของใครคนหนึ่งอยู่ที่โต๊ะชิดกระจกกำลังนั่งมองวิวยามบ่ายคล้อยเข้าเย็นย่ำจากตัวตึกสูงผ่านกระจกหน้าต่างแผ่นใหญ่ คล้ายรอเวลาและรอใครอยู่ และต่อให้เห็นเพียงแผ่นหลังพรณรัตน์ก็รู้ว่าคนคนนี้คือใคร ไหล่กว้างๆหนาๆดูภูมิฐานที่กอดไปตั้ง3 วัน 3 คืนเต็ม ใครไหนเล่าจะลืมลง กะไว้แล้วเชียว อินทรชิตวางแผนทุกอย่างนั่นแหละ กุเรื่องคู่ค้าพอให้ตื่นตกใจ ให้เลนินพาตนไปคลับนั้นเพื่อให้รู้สิ่งที่อินทรชิตได้ทำไว้ และให้เลนินสารภาพความสัมพันธ์ของเธอกับเขาให้ชัดเจน รวมถึงจองร้านอาหารนี่ด้วย เสียงฝีเท้าจังหวะก้าวมั่นคงแต่เอื่อยช้าดังแว่ว พอๆกับกลิ่นหอมอ่อนอวนลม อินทรชิตสะดุ้งตัวเบาๆและสายตาจากวิวภายนอก จัดปกสูทแล้วถอนหายใจ ก่อนจะลุกยืนพังเอี้ยวตัวไปสบตากับคนที่ตนคอยอยู่นานสองนาน พรณรัตน์หน้านิ่ง นิ่งราวกับภาพในรูปถ่าย ทว่าพวงแก้มกลมทั้งสองข้างกลับแดงปลั่งลามไปยันหู เก็บอาการ พรณรัตน์เก็บอาการ พรณรัตน์ท่องวนอยู่ในใจพอๆกับควบคุมลมหายใจตัวเองให้มั่นคง ใจตนสั่น ยิ่งตอนสามีหันมามองยิ่งหวั่นไหว เรื่องค้างคาใจพลันหายไปในพริบตาเดียว แม้แต่เรื่องที่กูขึ้นมาทำให้หัวหมุนเล่นอยู่เมื่อครู่ก็มาลายหายสิ้นความกลุ่นโกรธ ไม่สิ มันไม่มีอารมณ์นั้นมาตั้งแต่แรกแล้วต่างหากแล้ว คุณมาแล้วเหรอ อินทรชิตประมาเขารู้ตัว เอาเข้าจริงกลัวว่าแผนนี้จะทำคนสวยขาของเขาโกรธทบเข้าไปกว่าเดิมอีก แต่ว่าพรณรัตน์นั้นนิ่งเงียบเขาคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรครับ พรณรัตน์ขยับถอยหลังไปหน่อย เพราะจู่ๆคนที่ยืนต้อนรับอยู่ก็เดินไปคว้าเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามตัวเองเมื่อครู่ไว้ พอเขาค่อยๆเลื่อนมันออกพรณรัตน์จึงเข้าใจและเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้น ท่าทางแบบเนี้ย ตั้งรับไม่ทันจริงๆ <coughs> เดี๋ยวพนักงานก็คงเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วล่ะ รอหน่อยนะ อินทรชิตนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตัวเองเหมือนเดิม กระแอมไอนิดนึง เขาสบจ้องนวลหน้าภรรยาที่มองซ้ายมองขวาไปทั่วราวกับทำตัวไม่ถูก มิต่างจากเขาสักนิด คุณทำแบบนี้ทำไมครับ มาถึงขั้นนี้แล้วพรณรัตน์ค่อยๆสงบใจ แล้วถามเรื่องที่สมควรถามที่สุด คือผม อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณดีๆนะ อะไรนะครับ พรณรัตน์ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ประโยคบอกเล่านี้มันคล้ายจะตรงตัวแต่ก็อ้อมค้อม จะสื่อความหมายแต่มันก็เหมือนจะไม่ แต่ถึงอย่างนั้นใจพรณรัตน์ก็เต้นนำความเข้าใจไปเสียแล้ว อินทรชิตจะมาไม้ไหนกันนะ เชิญมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ขอโทษที่หายไปนานมากๆๆๆๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นปัญหาว่าทำไมเธอหายไปนาน ได้ยินเสียงอู้อี้อู้อี้ของไมค์ไหมคะ <laughs> ไมค์เธอพังอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วอ่ะเธอจะรอให้ไมค์อีกตัวที่เพิ่งสั่งไปอ่ะมาก่อนแล้วค่อยลงตอนนี้ให้ทุกคนใหม่จะได้อ่านใหม่ เพราะตอนนี้มันอู้อี้อู้อี้อีดแอดอีดแอดยังไงก็ไม่รู้อ่ะเสียงก็ไปด้วย <laughs> แล้วก็เมื่อก่อนประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เชอดันไปกินถั่วทอดค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ย ไอ้แป้งที่มันทอดกับถั่ว มันบาดเพดานปากเชอค่ะ <laughs> ก็เลยหยุดต้องหยุดแบบหยุด ไม่สามารถอ่านต่อได้ ตอนนั้นคืออ่านไปครึ่งนึงแล้วอะแล้วโดน ถั่วทอดบาดเพดานปากก็เลยต้องหยุดไป <coughs> ทีนี้ เชอกะว่ารอได้ไมค์มาใหม่ปุ๊บเนี่ยเชอจะ อ่านเรื่องนี้ให้ยาวๆๆเลย <laughs> จนจบ แล้วพอเรื่องนี้จบเชอก็มีเรื่องของน้องนิน เป็นตอนพิเศษของอุบัติร้ายพ่ายรักน้องนินตอนโตมาอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ เอาเป็นว่าฝากทุกคนรอฟังเรื่องของน้องนินด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้เจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย